ครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีทักทายครับวันนี้ผมมาส่งออเดอร์ลูกค้าครับส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็เลยแวะกินข้าวนะครับในร้านอาหารตามสั่งนะครับตามเบอร์โทรนี่เลยครับอยู่ในหมู่บ้านสนวนนะครับก่อนถึงนางรองครับผมเลยสวัยสองมาหน่อยหนึ่งมาหาเมนูเด็ดๆกินเลยก๋วยเตี๋ยวข้างทางครับก๋วยเตี๋ยวผมสั่งเมนูอันนี้ของผมเป็นอะไรนะเมื่อกี้
บะหมี่แห้ง
มันมีแห้งเนาะโอเคครับไปรอกินครับนี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะกระบองเพชรเจ้าที่ครับ
ยายนี่นะ
กระบองเพชรตัวนี้มันกินได้ไหมฮะ
หนูเห็นเขากินเอ้ไอ้หนูเห็นในคลิปนะมันกินแบบนี้แหละแต่หนูไม่รู้ว่ามัน
วันนั้นยาทำ
<laughs> ไอคนผู้ชายกินใช่ไหมอันนั้นเพื่อนผมเองเดี๋ยวผมจะลองขอชิมหน่อย
เออลองกินด้วย
ได้ไหม
ชิมดู
<laughs> มันมีหนามไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนึงครับ
ทานหนึ่งแล้วนะ
นี่ครับเออกระบองเพชรเจ้าที่ไปไปรอชิมแล้วกันครับ
ประเคนมาหาพี่หนุหนุไปหาเอ๊ะ
โอ้ มาแล้วครับนี่
จำเรื่องเถอะ
อู้น่ากินทุกคนมีเหลืองแห้งหมู
ทำไมเออ ไหนแกเอ้ยฉันถามแล้วดวนฉันถาม
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
ว่าไม่มี
มามาแซ่บๆกันทุกคน
เราก็มีจงไว้เฉพาะกินว่ะ
หมู
ก็มีลูก
ร้านนี้มีพริกไทยครับแต่มันหม่องแต่ละทีบ่คือกันเลย
คำนี้ออกมาน่ะ
ใส่พริกไทยก่อนเลยหอมๆ
ว่าไม่มีแต่
ยืมหาไปสามร้อย
น้ำตาลครับ
ใช่ร้อยหนึ่งเมื่อวานเอาเขาฟรีแล้วไปหามาลงขึ้น
ใส่เข้าไป เที่ยวขาดไม่ได้อีดีแถวเขตนี้ครับผม
ร้อยหนึ่งเขาแกงนะยังเหลืออีก
บ้านผม ถั่วป่น
ก็ยังมีหุงก็
พริก
ดีก็ไปให้อาอีก
ทำไมไม่ซื้อ
ป่นใส่เข้าไป
ซื้อ อาซื้อเขาเขาไปซื้อมากินตั้งแต่ไง
แล้วก็ น้ำปลาครับผมนี่ใส่เข้าไปน้ำส้มเป็นโถเลย
พอได้ปูมาก็ไม่ไม่กล้ามาขาย
ไม่ปูไม่กล้าขายทำไมบอกเขาไม่ซื้อนี่
อืม
เขตนี้เป็นเขตบ้านไทยนะครับมันเป็น
เลยสั่งครึ่งกิโลเคยครึ่งโลยี่สิบยี่สิบอีนั่นเอาหมดเลยเอาหมด
คนไทย นี่ มีฮอตซอส
วิทำวิซื้อจักห้าสิบหกสิบนะวิมาลาบจำหน่ายนะได้ดิ
มันไม่กล้าขายมันทักมันทุกวันดีกว่ามันตายทิ้งมันหลง
พร้อมลุย
เอามาให้ฉันกี่สิบ
<laughs>
เยวีก็อยากจะได้หาบุญบุญแต่จีก็อยากจะได้
ในคลิปกินกับเพื่อความบันเทิงนะเพื่อคอนเทนต์ทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะผู้ใดจะไปกินตามนะครับทุกคน
น่าจะได้หรอก ยังไม่มา
กินมันมันมวนกินให้มันไร้สาระไปนะครับดูแบบไร้สาระไปเด้อไม่ต้องสาระหลายครับผม
อ่ะ นี่เหมือนไอ้จริตจริตมันเข้ามา หาเจอ
มานี่อืม สุดยอด แต่เสียบหอม อร่อยมากมายมหาศาล แซ่บมาก เดี๋ยวซิมก่อน
เมื่อวานไปหาเห็ดนะ
อือหือสุดยอด
วันนี้ไม่ได้ไป
นัว
วันนี้ก็ไปมาแล้ว
เส้นนิ่มโบ๊ะเลย
ไปมาเลย ได้ไหม
โอ้มีน้ำซุปด้วยป่ะครับ นี่มีน้ำซุปด้วยทุกคน น้ำซุปน้ำซุปเป็นเหตุสังเกตได้
ไปมาเลย
มานี่ครับไปปาดมาแล้ว
ทำบุญให้ยาย
อือ
โอ้ยยังถึงร้อยวันเลย
กลิ่นมันก็กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นเป็นเหมือนกลิ่นวัชพืชธรรมดาเนี่ยแหละครับสักเท่าไหร่เชียว มาอุ้ย อุ้ย หล่น
เอาหมูไปตัวหนึ่งเลยเนาะ
อืม
จ้างเขาพาไปเลย
นี่ มาทุกคนแซ่บๆเหมือนกัน คำแรกแห่งมันให้ทุกคนเขามากินน้ำกันเด้อ เริ่มสั่นแล้ว เงินตอนนี้สั่นแล้วนี่เริ่มสั่นแล้ว มาอุ้ย
ไปรับจ้างพา
อืม หนึ่ง สอง สาม อืม กรอบๆครับหอมนุ่ม
มัวแต่ ไปธุระนู่นธุระนี่เลยพอน่ะไม่ได้ตัด
ครับทุกคน
พอดีแก หาคนรูดไม่ได้ดาคนรูดตาย
จับผิดมือ วายุคือกินวัฒนัดมั้ง
แล้วก็นงเย็นยับได้อย่างเขารูดดิ แกมาดูให้ตนง
มา
คนลูกตาย
เส้นเส้นเหลือหลายไหมนะ ควันน่ะมึงใส่ไปให้มันติดเรื่อยๆอย่าให้มันดับ
อืม กรอบๆไม่หวานครับ
ขายข้าวหลามเยอะๆไหมเป็นไหม
ทีนี้ ฉันไม่รับเออฉันไม่ได้ไปถามใครหรอกฉันมาเอาแค่เข้ามาสั่ง
อืม
แต่สองพัน
ขายดีนะ
ไม่น้อยด้วยนี่
หน่อย ไม่ไม่ได้ทำอะไรหรอก
แกแค่
ป่าน ไปผ่าตา
เอ็งขายให้เขาถูกไหมล่ะ
เขาก็ให้ทิ้ง เขาก็ทำ
ฮะ
บ้านอื่นเขาก็ทำเขาให้
มาคำโอโอเลย
คนละกระบอกเอวีก็
คำบักใหญ่
เขาได้ไหมแล้วแหละ
คนละกระบอก ไม่รู้บ้านเอวีอะไร ก็บ้านยายรวยก็สองกระบอก
อื
แก
ม
ให้ทิ้ง เราไม่ได้ทำตัดขอ อ่า แต่เราไม่ผ่าไม่ผ่าตาเราคง อยากจะทำบ้างอ่ะ
ไอ้ที่ทำเนี่ย
ทำ ทำไปวัด
นี่เขาทำนานไหมเนี่ย
ทำทำยุดยุดที่อะไร
เนี่ย
เขาขายไม่ดีแล้วมั้งเลย
เออเป็นยังไงเอง
หมูปิ้ง
หรือว่า
อืม
เขายุด
แต่ว่าก็ยังได้ทำคนก็ยังดี
เขายุด
ดีกว่าแบบ ไม่ได้ทำเลย
จะเห็นเลยที่น้อยก็บอก ที่งานไม่ทองอ่ะที่ว่าใส่ตีสามมันน่ะ
อืม
ว่าอีกคนก่อนมันทำไม่ถูกใจเท่าไหร่
อืม
อยากจะหาคนใหม่ทำถูกใจให้ทีเลยว่ะเห็นที่น้อยก็พูดอย่างนี้
อืมพูดมากขนาดนั้นแสดงว่าเป็นต้องเป็นคนที่แบบ
อร่อยครับอืม
ไอ้ทีจะทำนี้ต้องถามไม่คือก็ ฝางห้อง
จะให้ทำแบบไหนให้ถูกใจเนาะ
อืม
เข้าใจไหมล่ะเออถ้าเจอเจอคนแบบนี้พูดแบบนี้แล้วก็อยู่ยากอยู่ คนที่จะทำให้อยู่ยากอยู่
ก็คงยังไม่ธรรมดานะเนาะ
อืม
มันก็พูดว่าถูกใจก็ไม่ถูกใจเลย
อืม
บางทีเราทำถูกได้ก็ไม่ถูกใจเขา
ยิ่งฉันคนหนึ่งเด้อ ไปเป็นที่ค้างคนเนี่ยไม่ได้ดอก
แซ่บมากครับ
พูดแล้วพูดอีกแสงแสง
เออชอบกินตรงนั้น
มาขยุดใจเลย
สมัยชุดหน้าครับแซ่บหนังว่ามหาศาล
ร้อยทุกวันเดียวตั้งมาใส่
กินบะหมึก แต่ว่าอิ่มก่อนครับ
ไม่เออตั้งแต่เป็นแดงอ่ะ
อิ่มอิ่มก่อนนี่ดี <laughs> กินบ่หมด